สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับรายการ Thailand I Love You ค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมลายสาเกต คุณผู้ฟังคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะลายสาเกตยังไงอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูหรือเปล่านะคะสำหรับแต่ว่าบางท่านอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่านี่เป็นผ้าลายพื้นเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะว่าลายที่เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของพื้นเมืองร้อยเอ็ดนี้นะคะ มันจะมีลายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จากผ้าไหมลายสาเกตนี้มีอะไรบ้างคะวันนี้ค่ะดิฉันก็คุยกับคุณราณีวงศ์ลุนนะคะ ซึ่งเป็นพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
ดิฉันราณีวงศ์ลุนนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกิมนะคะท่านได้มอบหมายให้ตัวดิฉันเองนะคะท่านผู้การจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องผ้านะคะได้มาเรียนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังค่ะว่าผ้าอัตลักษณ์ของเราเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ผ้าไหมลายสาเกตนี่ถือว่าเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แต่ว่าคำว่าสาเกตค่ะคุณราณีคะคำว่าสาเกตเนี่ยมันมีที่มาจากอะไรอะคะ
คำว่าสาเกตก็คือเป็น ชื่อเมืองร้อยเอ็ดนะคะแต่เดิมนะก็ชื่อเมืองสาเกตนะคะก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็เรียกว่าเมืองสาเกตค่ะ
ค่ะ ก็เลยเรียกว่าผ้าไหมลายสาเกตแล้วว่าความที่เป็นเอกลักษณ์ของลายสาเกตเนี่ยมันมีลักษณะลายที่เป็นรายละเอียดยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็เดิมก็คือชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็คือทอผ้านะคะไว้ใช้นะมีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะตั้งแต่พี่น้องแต่บรรพบุรุษพ่อแม่ตายายปู่ย่าตายายใช้ในครัวเรือนทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ ต่อมานะคะในปี
ค่ะ
2544 ค่ะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็คืออยากให้ มีผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ ก็เลยเอาลายทั้ง5ลายนะคะก็คือตั้งแต่ลายนาคน้อยลายคองเอี้ยลายหมากจับลายค้ำเผาแล้วก็ลายคมเจ็ดนะคะเอา 5ลาย
ค่ะ
ทอในผืนเดียวกันโดยการระดมนักวิชาการนะคะ ปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งภาควิชาการภาคเอกชนภาคประชาชนปราชญ์ชาวบ้านมาคุยกันตั้งแต่ปี 2544 ค่ะ หลังจากนั้นมาในปี
ค่ะ
2548 ท่านผู้ว่า นพพรจันทรถุงเป็นผู้ว่าในขณะนั้นท่านก็ได้ประกาศว่าผ้าอัตลักษณ์จังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็คือผ้าสาเกตคือล้อม เอา5ลายที่มีความหมายดีๆเป็นผ้าตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเนี่ยมาทอเป็นผืนเดียวกันทำให้เกิดมีความสวยงามและเป็นอัตลักษณ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อืมค่ะ 5ลายอยู่ในผืนเดียวกันนี่คือมันจะทำให้ มันเหมือนมันดูเยอะไปหรือเปล่าอะคะคุณราณี
คือพอเอา5ลายมารวมกันนะคะทำให้เกิดความสวยงามยิ่งมากขึ้นนะคะ
อืม
เริ่มต้นก็คือลายโคมเจ็ดนะคะมันจะมีความหมายนะคะลายโคมเจ็ดหมายถึงโคมไฟที่ส่องสว่างสู่ความรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์นะคะหมายถึงว่าเมืองร้อยเอ็ดของเรานี่มีลายแต่โบราณก็คือเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะพอโคมเจ็ดเสร็จปุ๊บก็มาทอด้วยลายนาคน้อยก็คือนาคพ่นน้ำนะคะคือความอุดมสมบูรณ์ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ลายที่2 นะพอมาลายคลองเอี้ยก็คือเป็นลักษณะ
อ๋อ
ลายน้ำที่มีความเอื้ออำนวยต่อความเป็นธรรมชาติความเป็นอยู่อาชีพเกษตรกรของเราแล้วก็ลายหมากจับก็คือใครดูมาจับดูก็จับจิตต้องใจนะคะคือมีความสวยงามคำเผาหมายถึงความมุ่งมั่นความเป็นเอกภาพความยั่งยืนเป็นความมิตรภาพของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพอเอามารวมกันเสร็จปุ๊บทั้ง5ลายทำให้เกิดความโดดเด่นนะคะเพราะหลายจังหวัดที่เราเห็นนะคะหมายความว่าจังหวัดอื่นเขาก็จะทอพื้นหนึ่งอาจจะ1ลายถึง2ลายหรือแต่สมัยแต่ก่อนตั้งแต่ท่านผู้ว่านพพรจันทรถุงนะคะจนถึงผู้ว่าปัจจุบันท่านสมบูรณ์ใจกินท่านก็สนับสนุนมาตลอด
อ๋อ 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 ค่ะ
ทำให้เกิดภาพเวลาไปขายนะคะตาม
อืม
โอท็อปในที่ต่างๆหรือโอท็อปเมืองทองโอท็อปมิดเยียที่เราจะถึงเร็วๆนี้นะคะทำให้มีความสวยงามค่ะ
ค่ะ
มีความสวยงามโดดเด่นกว่าที่อื่นนะคะเห็นปุ๊บนี่ถึงจะแม้ว่าหลายลายมาล้อมรวมกันแต่ว่าลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์ลวดลายที่สวยงามทำให้
ค่ะ
คนที่ใช้นี่ นอกจากมีลายมีความหมายที่ดีเสร็จแล้วก็จะเกิดความสวยงามน่าสวมใส่นะคะ
อืมค่ะคือตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผ้าพื้นเมืองของร้อยเอ็ดก็จะเป็นผ้าลายสาเกตคือ1ผืนนี่มี5ลายจะไม่ทำ ผืนหนึ่งลายหนึ่งอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือนอกจากนี้นอกจากผ้าสาเกตเป็นอัตลักษณ์เสร็จแล้วที่ทอ 20 อำเภอนะคะเรามีกลุ่มทั้งหมด 312 กลุ่ม ทุกกลุ่มจะทอสาเกตเป็นนอกนั้นก็เป็นมัดหมี่ลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอก็มีค่ะ อาจจะเป็นลายเดียวหรือ2ลายอยู่ที่ทางอำเภอของเขาแต่ว่าในภาพใหญ่ อัตลักษณ์ของจังหวัดก็คือผ้าสาเกตเอาชื่อเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมาเป็นตั้งชื่อนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะคือสีออกชมพูอมม่วงอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ ร้อยเอ็ดด้วยเป็นผ้าพื้นเมืองของร้อยเอ็ดที่จะใช้สีนี้มาจากสีอะไรอะคะ
เป็นตัวนี้คือเป็นย้อมสีเคมีนะคะแต่ว่าเราเน้นโดยเอาต้นไม้ประจำจังหวัดต้นอินทนิลบกนะคะชมพูอมม่วงนะคะมาเป็นสีอัตลักษณ์อันนี้เริ่มแรกนะคะ
อืม ค่ะ
คือถ้าจะมาเอ็ดถ้าเป็นภาพใหญ่ก็คือสี
อ๋อ
อินทนิลบกชมพูอมม่วงเป็นสีเริ่มแรกแต่ต่อมาก็คือ พัฒนาให้คน เวลามีวันสำคัญต่างๆหรืออะไรต่างๆมีสีขาวมีสีชมพูมีอะไรต่างๆแต่ปัจจุบันนี้นะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะแล้วก็ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านสยามสิริมงคลท่านเน้นว่าต่อไปนี้เป็นการใช้สีธรรมชาติมากขึ้นลดโลกร้อนนะคะตอนนี้ทางเราก็เสริมสีธรรมชาติแล้วก็มีการให้ประกวดนะคะประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ อืม
ผ้าที่ชนะเลิศก็คือผ้าสีธรรมชาติผ้าสาเกตของเรานะคะโดยเราเอาผ้าสาเกตของจังหวัดแล้วก็ผ้าประจำอำเภอแต่ละอำเภอนะคะที่มีอัตลักษณ์แต่ละอำเภอที่เล่ามาสักครู่แต่ว่ามาประกวดเฟ้นหาว่า
ค่ะ
ลายไหนที่เป็นอัตลักษณ์ของร้อยเอ็ดที่จะชนะเลิศปรากฏว่าก็ผ้าสาเกตของเราสีธรรมชาติ ของยายเอียดนาคกระแสตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมินี่ชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดนะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมลายสาเกตนี้นะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเอามาทำอะไรเป็นสำเร็จรูปด้วยหรือเปล่าอะคะ
คือตอนนี้จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะโดย ทุกภาคส่วนนะคะได้ร่วมกันพัฒนาทั้งทางพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทางผู้ว่าก็ได้ มอบหมายงบประมาณมาให้นะคะในการพัฒนาทั้งหน่วยงานพาณิชย์อุตสาหกรรมทุกภาคีนะช่วยกันก็หนึ่งนอกจากว่าทอเป็นผืนเสร็จแล้วมาเป็นผ้าถุงนะคะแต่ก่อนใส่เป็นผ้าถุงต่อมาก็ตัดเป็นเสื้อนะคะเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
ค่ะ
เป็นเครื่องประดับนะคะคือหลังจากที่เรามาแปรรูปเป็นเสื้อเป็นผ้าเสร็จแล้วเราก็มาทำเศษเล็กๆน้อยๆก็ทำเป็นตุ้มหูทำเป็นกำไลทำเป็นหมวก
อืม ค่ะ
เป็นรองเท้านะคะมาปรับ ก็จะทำให้เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มยิ่งมากขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วคนที่มาช่วยออกแบบล่ะคะคุณราณีที่ทำให้มันอาจจะดูแบบมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นน่ะค่ะตรงนี้เนี่ยเรามีการวางยังไงอะคะ
คือในเรื่องการออกแบบในกรณีเราได้ ประสานสถาบันทางการศึกษานะคะอย่างเช่นราชภัฏร้อยเอ็ด ท่านก็มาช่วยในเรื่องการออกแบบในเรื่องสีหรือเรื่องทางวิทยาลัยอาชีวะของเรานะคะวิทยาลัยการอาชีพท่านก็มีส่วนร่วมในการที่ให้กลุ่มอาชีพของเรานี่นอกจากทอผ้าเป็นแล้วเสร็จแล้วเป็นเรื่องของการแปรรูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อา
ทางวิทยาลัยอาชีวะร้อยเอ็ดนี่คือจะสอนกลุ่มของเราเลยเราจะมี MOU กับทางวิทยาลัยอาชีวะ ก็ให้เขาไปเรียนเพราะว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางกรมการพัฒนาชุมชนของเราก็จะได้ อย่าง2 ปีที่ผ่านมาก็สนับสนุนจากอุตสาหกรรมให้สำหรับให้กลุ่มต่างๆเหล่านี้ หลังจากที่เราไปเรียนรู้ทางอาชีวศึกษาทางวิทยาลัยการอาชีพต่างๆเสร็จแล้วเราก็ให้จัดมาเพื่อให้กลุ่มเขาได้แปรรูปในการเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในชุมชนในเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอีกทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะคือผลิตภัณฑ์อะไรที่มีการแปรรูปออกมาเป็นสำเร็จรูปแล้วที่รู้สึกว่าขายดีอะคะ
จะเป็นเสื้อนะคะ
อ๋อ
เสื้อสุภาพบุรุษสุภาพสตรีแล้วก็พวกผ้าถุงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแปลผ้าถุงหรือเป็นตัดกระโปรงชุดทำงานเพราะว่าที่นี่จังหวัดของเราได้มีประกาศของจังหวัดท่านผู้ว่าได้รณรงค์ให้สวมใส่ แต่ก่อนก็คือวันจันทร์เนี่ยจะเป็นกากีนะต่อจากนี้เป็นวันอังคารนะคะก็คือตอนวันจันทร์ก็จะเป็นผ้าไทยสีเหลือง
อืม
นะคะต่อมาวันอังคารเดี๋ยวนี้ก็คือใส่ชุดกากีถ้าเป็นข้าราชการนะคะ
ค่ะ อ๋อ
วันพุธถึงวันศุกร์ก็จะใส่ผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดแล้วก็ผ้าลายพระราชทานนะคะปีนี้ท่านได้พระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์นะคะเราก็พยายามทออะไรต่างๆโดยเน้นสีธรรมชาติหรือเริ่มต้นตั้งแต่ผ้าลายขอนะคะ ที่สมเด็จพระลูกเธอสิริวัณณวรีนารีรัตน์ท่านพระราชทานมานะคะ
ค่ะ
เราทางเราก็ได้
ค่ะ
ไปให้คำแนะนำไปช่วยพี่น้องที่เป็นกลุ่มทั้งหมด300กว่ากลุ่มนะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะได้มอบลายผ้าให้ทำควบคู่ไปกับผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะที่เราทำอยู่แล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนยิ่งในวันสำคัญต่างๆเนี่ยชาวบ้านเวลาทำบุญอะไรต่างๆเขาจะใส่ผ้าไหมสวยงามนะคะบางกลุ่มก็อาจจะเป็นผ้าฝ้ายก็ได้นะคะในส่วนนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะพูดถึงผ้าที่เป็นผ้าพื้นเมืองก็ คือใส่สบายด้วยนะคะคุณราณีเหมาะกับอากาศของเมืองไทยนี่แหละที่ตอนนี้
ค่ะ
มันร้อนขึ้น ผ้าก็ระบายลมได้ดีทีนี้ดูในภาพที่เป็นกลุ่มต่างๆที่ทอผ้าไหมลายสาเกตคือค่อนข้างจะเริ่มมีอายุแล้วนะคะห่วงไหมคะว่าคนที่จะมาสานต่อเพราะว่าถ้าคนรุ่นนี้อายุมากขึ้นเนี่ยมันจะหมดไปหรือเปล่า
คือในส่วนนี้นะคะในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะส่วนหนึ่งก็คือมันจะอยู่ในหลักสูตรนะคะก็คือโดยทางโรงเรียนเขาจะให้นักเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะก็ไปเรียนรู้กับ พ่อพ่อแม่แม่ปู่ปู่ย่าย่าที่อยู่ในตรงนั้นนะคะอันที่หนึ่งแต่ในแต่ละชุมชนเนี่ยอย่างเช่นที่เราประกวดที่ผ่านมาคนที่ได้รองชนะเลิศก็เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะเป็นผู้ชายน้องผู้ชายอายุประมาณ 30ต้นๆ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือตอนนี้ก็คือมีเยาวชนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะนะคะมาเยอะ เข้ามาเรียนรู้มีการถ่ายทอดโดยสถาบันทางการศึกษา แล้วก็ผ่านโครงการต่างๆแล้วก็มีเยาวชนโอท็อปนะคะ
อืม
มีเยาวชนโอท็อปของจังหวัดร้อยเอ็ดที่เราได้มุ่งเน้นส่งเสริมนะคะในส่วนนี้ก็คง
ค่ะ
ไม่มีปัญหาในการเรื่องการสืบทอดเพราะว่าเด็กนักเรียนเราปลูกฝังก็จะมีวันที่ใส่ชุดผ้าพื้นเมืองนะผ้าสาเกตอย่างเช่นวิทยาลัยอาชีวะเนี่ยเขาก็จะมี วันที่นักศึกษาของเขานะ ใส่ผ้าสาเกตให้เกิดความภูมิใจแล้วก็มีการต่อยอดนะคะมีการเรียนรู้อยู่ในหลักสูตรต่างๆของสถาบันการศึกษาค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ว่ามันจะไม่มีคนสืบทอดหมดรุ่นนี้ไปแล้วเดี๋ยวหายไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะทีนี้สำหรับคุณผู้ชมจสร้อยคุณผู้ฟังจสร้อยนะคะที่ชมมาถึงตอนนี้นะคะช่องทางในการซื้อค่ะคุณราณีคะว่าเราสามารถที่จะซื้อผ้าไหมลายสาเกตนี้เนี่ยได้ทางช่องทางไหนบ้างอะค่ะ
คือถ้าอยู่ที่จังหวัดนะคะ จะ จุดโอท็อปจุดแสดงและจำหน่ายโอท็อปของเราจะมีผ้าไหมตั้งผ้าไหมสาเกตผ้าไหมราชทานลายพระราชทานผ้าไหมมัดหมี่นี่ อยู่ที่หลังศาลากลางค่ะหน้าจวนผู้ว่านะคะศูนย์โอท็อปของเราจะมี ทุกสีทุกประเภทค่ะเสร็จแล้วก็ตามร้านค้าในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีหลายร้านนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
หน้าที่ทำการกลุ่มนะคะ อีกอันหนึงก็คือทางโอท็อปมิเดียนะคะโอท็อปซิตี้ตอนนี้เราจะใกล้จะถึงนะคะโอท็อปมิเดียวันที่ 8 มิถุนายนถึงวันที่ 16 มิถุนายน
ค่ะ
2567 ที่อิมแพคเมืองทองธานีถ้าท่านใดนะท่านผู้ฟังนะคะทาง Facebook หรือทางจสร้อยนะคะอยากไปชมอยากไปดูว่าสาเกตสวยขนาดไหนให้ไปที่โอท็อปมิเดียนะคะไปจำหน่ายทั้งหมด 25 กลุ่มนะเฉพาะผ้าที่ทางกรมการค้าชุมชนนะท่านมอบโอกาสให้จังหวัดของเราได้เยอะมากนะคะเฉพาะผ้าเพราะเป็นเมืองผ้านะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องราคาเป็นยังไงบ้างอะคะสำหรับ <chuckles> ราคาผลิตภัณฑ์ที่มาจากผ้าไหมลายสาเกตอะค่ะ
ไม่แพงนะคะถ้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ถ้าเป็นผ้าลายนะคะก็2 เมตรนะคะตัวเฉพาะลายสาเกตนี่ก็คือประมาณสัก700ราคาไม่แพงมากนะคะ
อืม
ก็คือด้วยช่วยชาวบ้านด้วยนะคะช่วยชาวบ้านเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจะให้ชาวบ้าน
ค่ะ
มีอาชีพเสริมมีรายได้นะคะ
ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ติดตามรายการของเราอยู่นะคะแล้วก็เห็นแล้วแบบอยากจะไปอุดหนุนนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าอีกแป๊บเดียวอีกไม่กี่วันก็ต้นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะกับงาน OTOP
โอท็อปมิเดียค่ะโอท็อปมิเดีย
นะคะ อา
วันที่ 8 มิถุนายนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนะคะที่ Impact เมืองทองธานีขอเชิญนะคะมีสินค้ามากกว่า
ค่ะ
3,000 ล้านค้าเสร็จแล้วหนึ่งในนั้นจะมาเลยของเราไปทั้งหมด 42 บูธใน 42 จะมีเฉพาะผ้าใน 25 นะคะ ไปดูได้เลยนะคะราคาถูกค่ะสวยงามค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะนะคะก็ อดใจรออีกนิดหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะคะส่วนวันนี้ค่ะนะคะจสร้อยเองต้องขอบคุณมากค่ะทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่ได้มาเล่ารายละเอียดแล้วก็เรื่องของผ้าสวยๆของผ้าพื้นเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดกับผ้าไหมลายสาเกตนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะส่วนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะที่จะไป ช็อปผ้าไหมสวยๆแบบนี้นะคะก็ที่ OTOP City นะคะสำหรับเดือนหน้าค่ะ 8-16 มิถุนายนนะคะที่เมืองทองธานีค่ะส่วนรายการ Thailand I Love You นะคะในวันนี้ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ